เลาะเบิ่งกล้วยเพื่อที่จะไปทำกล้วยอบธัญพืชนะคะ พี่น้อง กล้วยที่ช่างตุ้ยปลูกตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะ แล้วก็ปลูกในริมฝั่งสระนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเลือกเบิ่งนะคะ ว่าตัวใดจะแก่พอที่จะทำกล้วยอบนะคะ นี่ก็จะเป็นกล้วยริมสระนะคะ พี่น้อง เฮาปลูกกล้วยไว้ริมสระ ตรงนี้จะปลูกหลายปีแล้วนะคะ ตัวนี้ก็บ่ทันได้แก่นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะเลาะเบิ่งนะคะ พี่น้อง เฮาปลูกกล้วยไว้ ถ้าเกิดว่ากล้วยเฮาสุก เฮาอยากแปรรูป เฮาก็แปรรูปได้นะคะ พี่น้อง ตอนนี้ช่างตุ้ยก็กำลังทำกล้วยอบธัญพืชอยู่นะ เดี๋ยวเฮาจะเบิ่งกันว่ากล้วยเฮาแก่ เขาเอาไปเฮ็ดกล้วยอบหรือเปล่า มีประโยชน์อีกอย่างนะคะ พี่น้อง จะคุ้มหญ้าคาได้หลายเติบค่ะพี่น้อง ส่วนตรงนู้นจะบ่ได้ปลูก พี่น้องมองเบิ่งไกลๆตรงนู้น บ่ได้ปลูกกล้วยเห็นบ่ หญ้าคาเต็มเลยค่ะพี่น้อง ตรงนี้ถ้าเฮาปลูก มันก็จะคุ้มหญ้าได้ระดับหนึ่งนะคะ พี่น้อง โอ้ ตัวนี้ โอ้ แก่แล้วนะคะ แก่พอเอาไปบ่มได้แล้วนะคะ พี่น้อง เนี่ย โอ้ แก่แล้ว แก่แล้ว ส่วนตรงนู้น กอนี่มีสองเครือค่ะพี่น้อง น่าจะตัดพร้อมกันนะคะพี่น้อง นี่น่าจะตัดพร้อมกันกับเครือเมื่อกี้นะคะ นี่เริ่มจะแก่แล้วนะคะ เดี๋ยวอยู่บ้านเฮาเบิด เฮาก็จะมาตัดเอาสองเครือนี้นะคะ พี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวช่างตุ้ยหรือว่าคนชอบปลูกจะพาไปเบิ่งอีกตรงนึง ขี่รถเข้ามาน่ะ รู้สึกว่าจะเห็นสุกคาต้นอยู่นะคะ พี่น้อง สุกคาต้นนะคะ เดี๋ยวช่างตุ้ยจะพาไปเบิ่งตรงนู้นนะคะ มื้อนี้เฮาก็ออกมายามปลาคือเก่านะคะ พี่น้อง นี่กะหมานอยู่นะคะ หมานแล้วแลงอยู่นะคะ พี่น้อง นี่ ได้ถึงตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวใหญ่กะมอเล่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกล้วยกันค่ะพี่น้อง กล้วยอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่ก็จะเป็นแปลงผสมผสานป่ากล้วยกับป่าน้อยนาของเฮานะคะ พี่น้อง นี่ตัวนี้ก็ใกล้จะพอเอาแล้วนะคะ พี่น้อง เผลอบ่ได้นะ กล้วยช่างตุ้ยชอบสุกคาต้นนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ทยอยเอาไปเนาะ เฮาทยอยเอาไป เฮาก็บ่คิดว่ามันจะสุกเร็วนะคะ พี่น้อง นี่ก็จะเป็นกล้วยที่เฮาปลูกไว้ผสมผสานกันกับแปลงน้อยนานะคะ พี่น้อง นี่เครือนี่กับเครือเมื่อกี้ ก็น่าจะ พอๆ กันนะคะ นี่เป็นบรรยากาศแปลงกล้วยกับน้อยนาผสมผสานกันนะคะพี่น้อง ที่เห็นรกๆ แบบนี้ก็คือ ยังบ่ทันได้มีเวลามาตัดนะคะพี่น้อง เพราะว่าพ่อบ้านลาวก็ยากหลายอย่างเนาะ ถึงขายของ ในช่วงนี้แกจะวิ่งขายของ รถพุ่มพวงนะคะพี่น้อง นี่ช่างตุ้ยก็ออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาแทนเรานะคะ นี่เดี๋ยวช่างตุ้ยจะพาไปเบิ่งกล้วยสุกนะคะ ที่ขี่รถผ่านไปยามปลาเมื่อกี้มองเห็นนะคะ เลี้ยวเข้ามาแวบๆ นะคะพี่น้อง กล้วยสุกคาต้น นี่ อันนี้เขาจะปลูกผสมผสานกันพี่น้องเห็น นี่ก็จะเป็นต้นผักหวานนะคะ เป็นต้นผักหวาน ต้นนี้ก็จะเป็นต้นผักหวานนะคะ นี่ต้นผักหวานถ้าเพิ่งเอามาปลูกนะคะ พี่น้อง ปลูกได้ 4-5 เดือนนะคะ จะทำเป็นแปลงผสมผสาน ทั้งกล้วยทั้งน้อยนานะคะ พี่น้อง ทั้งผักหวานนะคะ นี่ สุกคาต้นแล้วพี่น้องคะ นี่ เดี๋ยวจะพาชมทุกๆ กอนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุกคือเครือนี่นะคะ เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งว่าเครือใดมันพอตัดเอานะคะ พี่น้อง มันเผลอบ่ได้นะคะ นี่ตัวนี้ก็บ่ทันได้พอเอานะคะพี่ นี่ก็จะเป็นป่ากล้วย แต่ว่าจะรกนิดนึงนะคะ พี่น้อง บ่นิดนึงนะคะ รกเยอะเลยแหละ <laughs> พ่อบ้านเพิ่นบ่ทันได้มีเวลามาตัดให้นะคะ ต้นนี้ก็จะมีผักหวานอยู่ข้างๆ นะคะ น้อยนาเนี่ยจะมีผักหวานอยู่ข้างๆ พอเอาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันจะลอยสุกคือจั่งเครือนั่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยว นี่เราต้องมาตัดเอาเครือนี่นำ เดี๋ยวมันจะลอยสุกนะคะ เดี๋ยวพาชมอีกนะคะ น้อยนาเฮากับปีหน้าน่าจะได้เก็บผลผลิตนะคะ พี่น้อง เริ่มต้นใหญ่แล้วค่ะ น่าจะได้เก็บผลผลิตปีสิมานะคะ ต้องเที่ยวเบิง ขนาดเที่ยวเบิงทุกมื้อที่มานาก็ยังสุกนะคะ พี่น้อง กล้วยที่เฮาปลูกไว้ ตรงข้างๆ กล้วยเฮาก็จะปลูกผักหวานกับน้อยนานะคะ นี่ผักหวานของเฮาเริ่มจะติดแล้วนะคะ นี่ผักหวานเฮาก็ติดแล้วนะคะ อันนี้ก็กล้วยของเฮา ปลูกหลายปีเครือก็ยังงามอยู่นะคะ พี่น้อง นี่เขาจะปลูกข้างๆกอกล้วยแบบนี้เลยนะคะ พี่น้อง นี่ให้เขาได้เลี้ยงกันเองนะคะ ต้นผักหวานของเขาจะได้อาศัยน้ำกับรากกล้วยนะคะ พี่น้อง นี่ให้เขาได้กินอาหารนำต้นน้อยหน่าแล้วก็รากกล้วยนะคะ รากกล้วยเขาก็จะมีน้ำเนาะพี่น้อง เขาจะปลูกข้างๆกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นผักหวานของเขานะคะ ช่างตุ้ยเป็นคนมักปลูกก็ปลูกไปทั่วนะคะ พี่น้อง นี่ก็จะเป็นต้นผักหวาน เครือนี่ก็พอเอาแล้วพี่น้อง เนี่ย ที่ตัดก่อน เดี๋ยวมันจะหลอยสุกอีก นี่พอเอาแล้วพี่น้องเครือนี่ เดี๋ยวช่างตุ้ยจะพาไปเบิ่งต้นผักหวานต้นใหญ่นะคะ ส่วนต้นนึงก็จะเป็นกล้วย นี่กล้วยงามๆ ต้นนี้จะปลูกทีหลังหมู่นะคะ เป็นต้นผักหวานต้นใหญ่ที่ช่างตุ้ยเอามาปลูกได้หลายปีแล้วนะคะ ใส่ต้นแคเป็นพี่เลี้ยงค่ะต้นนี้ ใส่ต้นแคเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ต้นใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ ต้นใหญ่ๆ แล้วก็ฝั่งทางนี้อีกนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นผักหวานต้นใหญ่ๆของเฮานะคะ